นมสตรอเบอรี่ สวัสดีค่ะทุกคน เอานมสตรอเบอรี่แช่ไว้เดี๋ยวเราจะมา ใส่กาแฟกันค่ะ นี่นะคะ วันก่อนนี่ใช้ กระดาษกรองฟิลเตอร์ ใช้หม้อต้มโมก้าพอต รสชาติกาแฟแบบนุ่มละมุนแต่ว่าพูดถึงความเข้มความขมรสชาติ ก็คล้ายๆกับที่ไม่ได้ใส่แต่ว่ามันจะทำให้นุ่มละมุนขึ้นมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะต้มโมก้าพอตแล้วใช้กระดาษรองฟิลเตอร์อีกใช้เป็นเบอร์ 6 ขนาด 60 มิลลิเมตรนะคะ สั่งใน TikTok ของเรานี่แหละค่ะ ว่าแล้วเราก็ ต้มกาแฟ บดก่อน <laughs> บดกาแฟกันก่อน ชวนเด็กเข้ากล้อง จะได้คุ้นๆไว้ พี่กาแฟ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะทุกคน ยิ้มหวานด้วย นี่นะคะ โอ้โห หอมสุดยอดไปเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็มาบดกาแฟกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 กาแฟงงแม่ทำอะไร ใช่ไหมคะ แม่ทำอะไรใช่ไหมคะ หอมทะลุมาเลยค่ะทุกคน มีได้เหงื่อได้เหงื่อ หอมทะลุมาเลยค่ะ น้ำกาแฟ โด่งแล้วนะคะทุกคน นี่ ก็จะเท น้ำใส่ถึง ขีดน็อตตัวข้างในขีดล่าง ถึงยัง โอ้ ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ ตัวฟิลเตอร์ค่ะ แข็งไหน เติมน้ำนิดนึงโอ้ มันหล่นได้แล้ว ได้อยู่ นี่ก็แปะไว้ พอดีพอดีเลยนะคะสำหรับ3ช็อตโอ้ลืมซื้อสำหรับ1ช็อตไว้แต่อันนั้นไม่ค่อยได้ใช้ต้มทีก็เผื่อไปหมดเลย มาค่ะ แล้วก็จะมาเทใส่นะคะเสียงอะไร อู้ นี่ค่ะละเอียดมาก นี่ละเอียดเท่าไหร่เราก็ไม่กลัวเพราะว่า อุ้ย เรามีกระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ เทใส่ตรงนี้เลยนะคะ ให้หมดให้หมด เคี่ยวโอ้ น่าจะเยอะไปปะเนี่ย หล่นค่ะตกเต็มแขนแล้วค่ะ ใช้ก้นที่รองกาแฟเนี่ย อัดลงไปเลยค่ะ นิดนึงเนาะ ให้เขามีแรงดัน ก็จะนุ่มค่ะนุ่มละมุน อ๋อนึกว่าน้องหาย อัดแน่นไปแล้ว เนียนเลยค่ะโอ้โห เกลี่ยขอบนิดนึง วางลงไปค่ะแล้วก็ หมุนแล้วเดี๋ยวเราไปต้มโมกาพอตกันค่ะอันนี้นี่ใช้น้ำธรรมดานะคะ จับมือเปล่าได้ อย่าลืมนะคะใครต้องการความรวดเร็วใช้น้ำร้อนน้ำอุ่นแต่อย่าลืม ผ้ารองนะคะมาค่ะ ตั้งเตาเอ้ยเร่งไฟ <laughs> อย่าลืม พี่กาแฟเฝ้าไว้นะคะถ้าเดือดบุบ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 เรียกแม่นะคะ คนสวยกลิ่นคาราเมลแรกมาแล้วแต่คนเฝ้าหายไปแล้วนะคะทุกคน อุ้ยหอมมากๆอุ้ยกระเด็นแรงดันสงสัยเยอะ <laughs> ตลบอบอวนเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ใกล้หมดแล้วค่ะเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนนะคะ เสร็จแล้วว่าจะพักให้เย็นไม่ต้องดีกว่าอันนี้เปลี่ยนมาใส่แก้วนี้ เพราะกลัวได้ กาแฟน้อย โอ้นี่ค่ะเทลงเลยค่ะอุ้ย หอม ให้ดูมุมนี้ อู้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  หอมมากเลยค่ะทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยไหลลงข้างล่างแล้วเพราะข้างล่างเมื่อกี้มันว่าง นี่ ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ได้ชิม เฉพาะ ตรงกาแฟด้านบนก็จะเนียนเนียนละมุนละมุน แต่อันเนี้ยเราจะคน ให้เข้ากันกับนม นี่ พูดไม่ได้ เย็นสดชื่น กลมกล่อม เข้ากันมากๆเลย กลบความขมของกาแฟหอมกาแฟแล้วก็ หอมนมสตรอเบอรี่ตาม อร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะทุกคนดับกระหายคลายร้อนหนึ่งเมนูไปเลยค่ะ